สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันกรรณณัฐ ภาธรสืบนุกูลนะคะผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาที่เราได้มีโอกาสกับสมาชิกวุฒิสภาเราก็จะเห็นว่าบทบาทหน้าที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือการลงไปพบปะพี่น้องประชาชน การลงไปพบปะพี่น้องประชาชนไม่ใช่แค่เอาเรื่องราวของสวไปบอก แต่ต้องนำปัญหาที่พี่น้องประชาชนพบเจอ เป็นเรื่องร้องเรียนต่างๆ ที่เขาสะท้อนกลับมาเพื่อมาแก้ไขปัญหาเพื่อทำข้อเสนอต่างๆ ให้รัฐบาลนำไปเป็นข้อพิเคราะห์พิจารณาว่าจะไปปรับแก้เรื่องราวต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนในบ้านเมืองเราอย่างไร ช่วงที่ผ่านมาก็มีการไปเจอการพูดคุยเรื่องร้องเรียนกันมาในการบริหารราชการแผ่นดินโอ้โหดูเป็นคำวิชาการเนาะเพราะว่าในปัจจุบันการบริหารราชการในประเทศของเราเขาแบ่งออกเป็น3ส่วนเนาะเป็นทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นอะไรต่างๆ เหล่านี้ วันนี้ที่เราจะไปเจาะเพราะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่สวลงไปเจอมาก็คือการบริหารราชการในภูมิภาค ในระดับจังหวัดในระดับอำเภอท้องถิ่นต่างๆ เหล่านี้เขาเจอปัญหาอะไรบ้างการบริหารในวันนี้เขาเป็นไปอย่างที่เขาอยากจะได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาพูดคุยค่ะท่านพลเอกอกนิษฐ์ หมื่นสวัสดิ์ประธานคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภา การจัดสัมมนาครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
คณะกรรมาธิการของวุฒิสภาเนี่ยลงพื้นที่ไป พบปะประชาชน
ค่ะ
ในส่วนของคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับก็คณะเราเนี่ยได้เดินทางไปเกือบ50 จังหวัดแล้วนะครับไปดูการบริหารราชการในระดับจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ได้พบปัญหาต่างๆนะครับในเชิงการบริหารเนี่ยนะครับก็ปัญหาก็ใกล้เคียงกันนะครับเช่นแต่ละจังหวัดเนี่ยมีส่วนราชการส่วนกลางที่ส่งไปอยู่ในส่วนภูมิภาคแล้วก็ ผู้ว่าไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาอะไรได้นะครับ
อืม
ในส่วนของ ท้องถิ่นนะครับเราก็ไปที่อบจ.ไปที่เทศบาลก็เห็น โครงสร้างทางอำนาจที่มันมีการทับซ้อนกันอะไรกันเยอะแยะมากมายนะฮะปัญหาเนี้ยนะครับมัน เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ทางอำนาจด้วยนะครับซึ่ง ตั้งแต่เราใช้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 มาเนี่ยตอนนี้266แล้ว
ค่ะ
32 ปีแล้ว
32 ปีไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย
นะ ยังไม่ มีการแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โครงสร้างใหญ่ยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะว่ามีการบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นยังเหมือนเดิมอยู่โครงสร้างทางอำนาจเหมือนเดิมอยู่แล้วก็จะมีการทับซ้อนทางอำนาจกันอะไรนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ขัดแย้งกันอะไรกันเนี่ยครับซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการบริหารงานของ ในส่วนภูมิภาคนะฮะ ในภูมิภาคนะอันนี้ เป็นที่มาว่าเราจะแก้ปัญหาที่กันยังไงนะ
อืม
ก็ ได้มีการหารือกันในคณะกรรมาธิการก็บอกว่าควรจะจัดสัมมนาใหญ่สักทีหนึ่งเรื่องนี้เพราะพูดกันมานานแล้วนะครับพูดกันมานานแล้วแต่ไม่มีข้อสรุป
ค่ะ
ว่าจะประเทศไทยเราจะเดินไปทางไหนกันแน่นะครับนั่นจะเห็นว่ามันก็มี ภาคประชาชนกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าให้ยกเลิกการบริหารราชการส่วนภูมิภาคซะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าไงฮะสังคมมันเปลี่ยนบริบททางสังคมเศรษฐกิจการเมืองเปลี่ยนเกือบหมดแล้วนะครับต่อไปเราจะพัฒนาเป็นรัฐบาลดิจิทัลนะมันจะมีเรื่องการกระจายอำนาจว่าอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องกันอีกนะเราต้องปรับตัวตัวเนี้ยผมมองว่าต้องปรับตัวทิศทางและรูปแบบการบริหารราชการแผ่นดินในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
นะโดยเฉพาะเรื่องการ มอบอำนาจและกระจายอำนาจนะเราใช้คำว่าในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ส่วนภูมิภาคถ้าส่วนภูมิภาคเป็นส่วนหนึ่ง
แค่นั้นแต่พอเป็นในภูมิภาค
นะ แค่นั้นนะครับภูมิภาคปุ๊บมีทั้งจังหวัดกลุ่มจังหวัดนะฮะมีอำเภอมี ทุก
คือรวมมาหมด
รวมหมดฮะมีอบจอบเทศบาลทั้งหมดเลยใช้คำว่าในภูมิภาคความสัมพันธ์เชิงอำนาจนี่จะเป็นยังไงนะ ถ้าไม่เช่นนั้นนะเราจะมีปัญหาอยู่นี้ตลอดเราได้เชิญผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยนะครับเป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้แทนทั้ง76จังหวัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้แทนจากกระทรวงทั้ง19กระทรวงรวมถึงสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พรรคการเมืองทุกพรรคที่อยู่ในสภานะครับทุกพรรคเชิญมาด้วยนะครับ
จำเป็นต้องรู้นะ
ครับสื่อมวลชนนะครับนักวิชาการมาจากหลายมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ภาคประชาชนนะ
โอ้อันนี้ยิ่งต้องรู้ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตัวแทน <coughs> ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเอามาคุยกันหมดนะครับ
ค่ะ
จะเอาผลการสัมมนาครั้งนี้เสนอต่อวุฒิสภาแล้วนำส่งให้รัฐบาล พิจารณาว่าจะดำเนินการปรับแก้อย่างไร